ชาดา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้พบกับผู้ใหญ่ต้ออีกแล้วเด้ค่ะ มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่กลางป่าเขาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ต้ออยู่บ้านน้ำเย็น ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มื้อนี้ค่ะต้อมากินข้าวสวยกับข้าวเหนียวซิวเกียงค่ะ พ่อคะ แนะนำตัวให้ต้อฮู้จักได้ว่าพ่อเป็นผู้ใดมาจากใดค่ะ
ครับ ผมนายสังวร ยาสักคีรีนะครับ ประธานกลุ่มผลิตผลิตภัณฑ์ข้าวไร่บ้านน้ำเย็นนะครับ
แล้วต้อถามเลยพ่อ เป็นมาสะใดคือได้เป็นข้าวเหนียวซิวเกียง
ครับ ข้าวเหนียวซิวเกียงนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ปลูกกันมาแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูง มีภูมิต้านทานโรคไหม้ได้ดีปานกลางนะครับ แล้วก็เป็นข้าวที่อ่อนนุ่มนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมของชาวบ้านนะครับ เป็นข้าวปลูกพื้นที่สูงนะครับ เป็นข้าวไร่นะครับ
แล้วต้อสังเกตนี่แหละ เพราะเบิ่งด้วยนะ ข้าวน่ะบ่เห็นแต่อีมีน้ำมีท่าเลยเนี่ย มันอยู่สะใดเนี่ยเพราะ
ครับ สำหรับข้าวซิวเกียงนะครับ เป็นข้าวไร่นะครับ ปลูกอาศัยแต่น้ำฝนเพียงอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นปลูกบนภูเขานะครับ มันบ่แม่นพื้นที่นาเนาะ ปลูกบนภูเขานะครับ สามารถปลูกสลับกับพืชตัวอื่นได้นะครับ แต่ละปีนะครับ ปีนี้ปลูกมันมาปลูกข้าวก็ได้นะครับ สลับกันนะครับ
แสดงว่าประวัติความเป็นมานี่คือทนแล้งแม่นบ่พ่อ
ครับ
ข้าวประเภทนี้นะ แล้วข้าวตัวนี้นะพ่อ อันถามได้ต้องอีตำส้มไปให้กินนำพร้อมเดี๋ยวมื้อนี้กินสวย บ่ได้กินข้าวสวยเหีย อันตำส้มไปแซ่บๆ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวซิวเกียง แล้วอีถามอีกเด้ ตัวข้าวเนี่ยไปเฮ็ดหยังได้แด่ บ่ว่าแต่นึ่งอย่างเดียวนะ ไปเฮ็ดอย่างอื่นได้บ่
ครับ สำหรับข้าวซิวเกียงนะครับ ก็สามารถไปแปรรูปนะครับเนาะ เป็นข้าวหนางเล็ดนะครับ ข้าวหลามนะครับ ข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็ที่นิยมกันก็ แต่ก่อนก็คือเฮ็ดเหล้าสาโทนะครับ หรือว่าเหล้าขาวนะครับ เพราะว่าเป็นข้าวที่มีน้ำน้อยนะครับ อยู่ในตัวข้าวนะครับ เพราะว่ามันใส่ทางน้ำฝนนะครับเนาะ
เอาไปเฮ็ดเหล้าสาโทได้พร้อม
ครับ
ปกตินะ พ่อเนี่ยเป็นคนริเริ่มเอาเลยติ พวกข้าวเหนียวซิวเกียงนะเป็นคนเอามาแต่ใดมาแต่ใด ประวัติความเป็นมาจะได้มาปลูกอยู่พี้
คือซิวเกียงเนี่ยเขาปลูกอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เสนอเป็นข้าว GI นะครับ ก็ได้เป็นข้าว GI ของจังหวัดเลยนะครับ
ฮะ
ก็คือซิวเกียงนะครับ
เป็นข้าว GI แล้วติ
ครับ เป็น
ได้มาตรฐาน GI พุ้นเด้
ครับ
ป๊าด พ่อแม่พี่น้องค่ะ ข้าวซิวเกียงได้มาตรฐาน GI เด้อค่ะ และอีกอย่างค่ะ มื้อนี้นะคะ ต้อมาในนามของพาณิชย์จังหวัดเลยเด้ค่ะ มาสัมภาษณ์พ่อ เพราะว่าข้าวเหนียวซิวเกียงได้มาตรฐาน GI นี่แหละค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ๊ย ตำก่อนก็มีอยู่บ่แล้ว เอาอย่าฟ้าวอย่าฮ้ออย่าฟ้าวอย่า ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์นี้ เข้าบ้านได้งูยานะ เบอร์หยัง
ครับ สำหรับช่องทางการติดต่อที่ซื้อข้าวเนาะ ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 061 061 7172 ครับ
อย่าลืมเด้อค่ะ เบอร์ต้อลงไว้ให้ข้างล่างแล้วค่ะ ไป หานั้นขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย